สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ซึ่ง สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบนะครับ ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาเนาะ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ Believer หกสิบเก้า ซึ่งจะอยู่ท้ายตรงนี้ ท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ส่วนผู้ที่เกิดในราศีมีนสามารถดูได้จากชาร์ตตรงสีส้มนี้นะครับ ผมทำให้แล้วนะตรงล่างนี้ ส่วนผู้ที่เกิดลัคนามีนให้ดูที่จุดกำเนิดสีแดงตรงจุดนี้นะครับ เป็นจุดเดียวกันนี่แหละครับ อืม ทีนี้ในเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเดือนที่สามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ เผลอแป๊บๆก็จะครบสี่เดือนแล้วที่เราเคยทำคลิป ต้นปีมาใช่ไหมครับ มกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาเนี่ย เดือนนี้เดือนมีนาคมอีกหนึ่งเดือนเองนะครับ ก็จะครบรอบแล้วก็จะแบบ เออหมดแล้วก็จะต้องทำกลางปีใหม่ แล้วก็ปลายปีใหม่ ใครสนใจสามารถ กดกระดิ่งติดตามได้นะครับ จะได้ไม่พลาดรายละเอียด เพราะว่า มันเป็นรายละเอียดที่ที่เป็นภาพกว้างนะครับ สี่เดือนเนี่ยมันบอกล่วงหน้าได้เยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นคนเขาเรียกว่ามียอดวิวสูงด้วยนะครับสำหรับคนให้การตอบรับก็ขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเราติดตามรับฟังกันได้ ในเดือนมีนาคมนี้นะครับ มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดสามดวงแต่ย้ายสี่ครั้ง เนื่องจากดาวพุธย้ายราศีสองครั้งในรอบเดือนนี้นั่นเองนะครับ ผมพิมพ์ผิดนะสี่ดวงตามจริงเป็นเป็นสามดวงแต่สี่ครั้งนั่นเองเนาะ เนื่องจากทำคลิปไวนั่นแหละนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ทัน ก็เลยรีบกวาดสายตาสี่ สี่แถวนึกว่าสี่ดวงนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูนัยยะสำคัญของดาวพุธย้ายราศีก่อนเสิร์ช อันนี้ดาวพุธเดินปกตินะครับ ไม่มีอะไร แต่ว่าดาวพุธเนี้ยเดินไวทำให้เกิด ความผิดปกตินะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเนาะ เริ่มต้นกันที่ดาวพุธดาวคู่ครองกันเลยนี่แหละ ดาวพุธ เดินถอยหลังมันหมายถึงการ ปฏิสัมพันธ์ที่ล่าช้า มันหมายถึงดาวพุธหมายถึงการพูดการสื่อสารเอกสาร แล้วก็หมายถึงการ สื่อสารกัน ส่วนดาวถอยหลังแปลว่าล่าช้า ล่าช้าเรื่องของการสื่อสาร พูดอะไรแล้วก็ต้องแบบเลื่อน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 ไป อย่างเช่น ใครที่ เรียนต่อ ใช่ไหมครับ แล้ว แบบประกาศผลน่ะ มันจะถูกผัดถูกเลื่อนออกไป สอบมาครับ แล้วผลมันจะเลื่อนออก แล้วก็ใครที่ทำวีซ่าอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องเลื่อนผัดมาเอาเดือนหน้า เดือนนี้ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ไอ้สมมตินะ แล้วก็เป็นลักษณะของการที่แบบ ใครสมัครงานไว้อย่างเงี้ยก็ยังไม่รู้ครับต้องรอเดือนหน้าอะไรแบบเนี้ยเออมันเป็นแนวแนวนี้ครับอืมมันคือการถูกผัดถูกเลื่อนออกไปล่าช้านั่นเองส่วนดาวพุธเดินปกติก็คือปกติก็คือดาวพุธเป็นดาวสุภเคราะห์นะครับ แก้ไขเอาตัวรอดได้ดีมีสตินะครับแต่ดาวพุธเดินไวเนี่ยเป็นพุธบาปประเคราะห์กับเดินถอยหลังเป็นพุธบาปเคราะห์นะครับให้ผลที่ไม่ดีกับดวงชะตาดาวพุธเดินหน้ามันหมายถึงการได้หน้าลืมหลัง เพราะอะไร ดาวพุธไปข้างหน้าเนี่ยเป็นดาวแห่งสติพอสติมันเร็วเนี่ย มันจะไปบีบบังคับให้ดาวอังคารไวด้วยดาวอังคารคือดาวแห่งการ action การกระทำ พอคิดปุ๊บทำปั๊บเสียหายตามมาเพราะอะไร ใช้อารมณ์ แล้วดาวพุธเนี่ยมันตกหล่นง่าย ดาวดาว เดินเร็วเนี่ยมันหมายถึงการตกหล่นนะครับของดาวพุธเพราะว่าสติมันไปไวเกินไปคุณสังเกตดูสิครับว่า เวลาเราไปทำงานสายหรือเรียนสายเนี่ย เราหอบของพลุงพลังใช่ไหมครับไว้ในอกเนี่ยแล้วก็วิ่ง ของหล่นทีละชิ้นครับไม่รู้ตัวก็ดีรู้ตัวก็ดีต้องไปตามเก็บ พอไปหน้างานแล้วเอ้า ของหายเพิ่งรู้ตัว ก็วิ่งไปเก็บ มันก็คือเสียเวลามันก็คือของหายมันก็คือความเสียหายนั่นเองมันหมายถึงการทำอะไรด้วยความรีบร้อนเสียหายครับ เอกสารไม่อ่านเซ็นไปเลยอ่ะเสียหายตามมา แล้วก็หมายถึง ยกอีกตัวอย่างหนึ่งคือการโอนเงิน ที่มีหลักศูนย์เยอะๆครับเพราะมันเหมือนกันหมดเลยอ่ะอย่างเช่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่ง เอ่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้านเนี่ยยิ่งมูลค่ายิ่งมากขึ้น ก็ยิ่งต้องระมัดระวังให้ดีเพราะมูลค่ามันสูง เราเรากวาดสายตาปุ๊บด้วยความชำนาญใช่ชำนาญอาจจะได้ดาวพุธปกติแต่เมื่อดาวพุธเสิร์ชเนี่ยมันจะหล่นหมายถึงพลาดไปหนึ่งตัว กดเกินไปกดขาดไปเนี่ยเดือดร้อนใช่ไหมครับอืมแล้วมูลค่าไม่ไม่ธรรมดาด้วยนะสูงดังนั้นเนี่ยดูดีๆก่อนอย่าเพิ่งรีบนะครับเพราะว่าการรีบร้อนไม่เป็นผลดีนะครับเพราะว่าดาวอังคารมันไวเนี่ยมันหมายถึง การเสียหายได้นะครับ ประมาณนี้เนาะให้เราเข้าใจแนวแนวแนวนี้นะครับ พอจะเข้าใจ concept เนาะเดี๋ยวเรามาดูดาวพุธย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับเราไปที่ดาวประจำตัวกันก่อนเนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างดาวประจำตัวยังอยู่ที่เดิมนะครับราศีกุมภพวินาศ ตนุวินาศมีความหมายสองอย่าง ที่เคยพูดไปนะครับหลายคนอาจจะเบื่อแล้วแต่เดี๋ยวดาวพฤหัสบดีจะย้ายแล้วในเดือนหน้านะครับแปดเมษายนนับเข้าดาวเลย ตนุวินาศมีความหมายสองความหมายคือตัวเราสันโดษอยู่กับบ้าน ปกปิดหรือออนไลน์อย่างเงี้ยก็ได้ครับเป็นแนวนี้เนาะ มีความเครียดมีความกดดันนะครับและวินาศมาถึงต่างถิ่นด้วยต่างแดนต่างประเทศ ซึ่งมีดาวกัมมะมาอยู่ด้วยและตัวเองมาอยู่ด้วยวินาศแปลว่าการงานลงวินาศคืออะไร ตกงาน เปลี่ยนงาน ย้ายงานนะครับ ถ้าใครไม่เปลี่ยนงานเนี่ย ดาวจะบีบบังคับให้ ตกงานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวดาวพฤหัสบดีจะไปเป็นเกษตรในราศีมีนแล้วเนาะในช่วงแปดเมษายนเนี่ยอีกประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย ก็จะหมดแล้วจะพ้นภัยแล้วนะครับแล้ว ดาวขอโทษครับวินาศไปซะที่ไหนล่ะวินาศไปสาชา เพราะสังคมอ่ะมีปัญหาเป็นนิดด้วยนะครับวินาศหมายถึงการละทิ้งสังคมละทิ้งเพื่อนนะครับ หมายถึงว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งคือจากลาไปยังต่างถิ่น สองคือเพื่อนคบเพื่อนไม่ดีครับคือพูดง่ายๆว่าคุณคบเพื่อนไม่ดีในช่วงนี้มันมันเลยต้องเสียเพื่อนสังคมไม่ดีทำร้ายเราเราจึงต้องเปลี่ยนสังคมก็ได้ด้วยหรือไปแสวงหาดินแดนใหม่ก็ได้ด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นคงนะครับเดี๋ยวดาวพุธจะมากระตุ้นเดี๋ยวที่บอก อ่าอันนี้เอาตีความหมายแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็หมายถึงการเปลี่ยนงานย้ายงานอย่างที่บอกไปงานไปอยู่ต่างถิ่นตัวเราก็ต้องไปต่างถิ่นด้วยนะครับเพราะงานทำให้เกิดเงินแต่ตัวเราไม่ได้ทำให้เกิดเงินนะครับวาสนามันหมายถึงได้จากการงานเพราะเป็นภพปัจจุบันการนะครับ คือเราคิดการเลือกการทำการตัดสินใจใดๆเนี่ยมันอยู่ที่เรือนกัมมะสำคัญมาก เพราะเป็นดาวดวงเดียวกันนะครับ วาสนาเราก็อยู่ที่นั่นนั่นเองตัวเราก็ต้องไปตามงานนะไม่ใช่งานมาตามเรานะไม่ใช่ว่าฉันอยากอยู่เนี่ยก็ให้งานมาอยู่ที่ฉันสิไม่ใช่ ตัวเราต้องย้ายไปตามงานนะครับเมื่องานต้องมีการละทิ้งอ่ะก็ตกงานไงล่ะวาสนาก็ไม่มีใช่ไหมครับเออก็เลยต้องหางานใหม่ไงอย่างเงี้ยครับเพื่อให้มีวาสนาดังนั้นเนี่ยคนราศีมีนจะคล้ายคนราศีกันเป๊ะเลยแต่มันตรงกันข้ามกันเฉย คือ งานคือวาสนาวาสนาคืองานนะครับมีความผูกพันกันดังนั้นเนี่ยเลือกงานดีๆที่มันถูกกับใจที่มันถูกกับตัว งานที่ถูกใจทำได้นาน งานที่ จะมั่นคงก็ได้จากงานที่เป็นตัวเองดังนั้นเนี่ยก็พิจารณาตัวเองเป็นหลักเรียนอะไรมารู้อะไรทำเชี่ยวชาญอะไรทำสิ่งนั้นครับอืมแต่ไม่ใช่ทุกคนนะ อย่างเช่นใครที่มีดาวพฤหัสบดีในราศีมังกุมเนี่ยเป็นคนเกิดปีขาน โดยโดย โดยส่วนใหญ่นะครับเพราะดาวพฤหัสบดีย้ายกลางปีมันจะต้องค่อมปีนักษัตริย์ ทีนี้ วินาศมันเป็นอย่างนี้การงานมาลง วินาศเนี่ยมันแปลว่าทำตามตัวเองไม่ได้เพราะตัวเองวินาศไงนะครับตอนวินาศมันทำงานที่เป็นตัวเองไม่ได้มันหมายถึงการละทิ้งตัวเองต่างหากหมายถึงงานที่ตรงกันข้ามกับตัวเองเลยนะครับก็คือต่างถิ่นหมายถึงตัวเองเกิดที่ไหนต้องไปทำต้องไปทำงานที่ต่างถิ่นนะครับไปได้ดีต่างถิ่น เป็นศัตรูกับบ้านเกิดกับถิ่นเกิดทำแล้วไม่รอดครับทำแล้วก็ต้องจบทำแล้วก็ต้องจบ คืออาจจะทำได้สิบปีนะครับทำทำเป็นสิบปีก็ได้แต่มันก็ต้องเปลี่ยนงานใหม่อยู่ดีเออถามว่าไปต่างถิ่นสิบปีจะไม่เปลี่ยนเหรอก็เปลี่ยนได้แต่มันมีวาสนามากกว่ามันได้ดีกว่าอย่างเงี้ยครับคือมันจะมีแบบ อัพอัพให้ตัวเองดีอ่ะเออพูดง่ายๆมันต้องมีอะไรดีสิอยู่ต่างถิ่นเพราะดวงดาวมันบอกอย่างนี้ไงถูกไหมครับเราต้องทำตามดวงดาวนะครับถ้าเราไม่ทำตามดวงดาวทำว่าได้ไหมได้แต่ผลที่ได้จะไม่ดีเท่าอืม นะครับ ทีนี้ เราเลือกได้นะไม่ใช่เลือกไม่ได้ไม่จำเป็นต้องทำตามดวงดาวก็ได้นะครับบอกเลยแต่ว่าเหมือนช้างอะครับ คือชักกระเยาะกับช้างอะแล้วคุณคิดว่าเรามีสิทธิ์ชนะช้างไหมมีบอกเลยว่ามี แต่คุณจะทำวิธีไหนอะที่จะให้ชนะช้างได้มันยากใช่ไหมครับเราคนตัวเล็กๆอะจะไปชักกระเยาะ สู้ช้างได้มันก็ต้องใช้หัวไงแต่คุณต้องรู้ว่าศักยภาพคุณเนี่ยพอไหมที่จะสู้กับช้างได้อะ จะเอาชนะช้างได้อะนั่นแหละมันก็คือการเบี่ยงเบนกรรมหรือเบี่ยงเบนพฤติกรรมเบี่ยงเบนดวงชะตาเนี่ยทำได้ครับแต่ว่าใช้แรงเยอะแล้วก็ใช้สมองเยอะมากคุณต้องรู้กลยุทธ์จริงๆนะครับถ้าเราทำไม่ถูกกระดวงมันก็ไม่รอดอยู่ดีมันก็ต้องดึงไปตามกระแสกรรมนั่นก็คือการเลือกการกระทำของเรานั่นเองนะครับก็คือความรู้ความชำนาญนะพูดง่ายเอออย่างที่บอกไปถ้าคุณไม่ชำนาญคุณจะเอาชนะช้างได้ไหมล่ะถูกไหมดังนั้นเนี่ยเราก็คือความฉลาดนั่นแหละที่จะต้องรู้กลเม็ดเคล็ดลับว่าทำไงถึงจะชนะช้างได้นั่นแหละก็คือการ ลด ความเสี่ยงก็คือเราต้องเรียนรู้นั่นเองนะครับความรู้อย่าเป็นตัวชนะ คือหมายถึงว่าจำให้เรามีวาสนานะความรู้อะเพราะว่าการทำอะไรที่ไม่มีความรู้มันหมายถึงความเสี่ยงครับ การรวยบนโลกใบนี้ไม่ได้แปลว่ามีเงินมากนะครับที่จะรวยคนมีเงินมากแต่ใช้มากมันก็ไม่เหลือไงครับถูกไหมแต่คนที่ ไม่ได้รวยแต่เก็บเก่งเก็บเป็นมันก็พอกพูนไงครับถูกไหมเหมือนต้นไม้อะ go up ก็คือโตขึ้นทุกวันก็เหมือนกับเงินเราอะที่สะสมไปมันก็เพิ่มทุกวันแต่คนที่มีมากใช้มากมันก็หมดไงครับถูกไหมเออมันไม่เหลือเลยก็ยังได้แล้วถามว่าจะรวยไหมถ้าเผื่อวันไหนที่แบบโดนตัดท่อน้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงไปแล้วอะตกงานอย่างเงี้ย หรือแบบบางคนเกิดมารวยอะพ่อแม่ ตัดออกจากมรดกอย่างเงี้ยถามหน่อยเหอะว่าจะทำอะไรเป็นใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็คือเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่า เหตุและผลมันคืออะไร อืมทุกอย่างต้องอยู่บน based on บนเหตุและผล ช่องนี้ไม่เอาความมโนนะครับเอาความเป็นจริงเอาเหตุและผลเอาพุทธศาสนาเพราะมีเหตุและผลรองรับนั่นเองนะครับโอเคทีนี้ ดาวพุธเนี่ยมาจากสองเจ้าเรือนย้ายวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับเข้าสู่ราศีกุม ถึงสิบแปดมีนาคมช่วงแรกเนาะไปกุมกับดาวประจำตัวดาวพฤหัสบดีในภพวินาศ ตัวเองตกวินาศคู่ก็ตกวินาศด้วยนะครับปัตตนิวินาศหมายถึงตัวเราไปต่างถิ่น ได้เจอคู่ครับ เจอคู่ต่างถิ่น แล้วก็ได้คู่ต่างถิ่นแล้วก็เกิดความมั่นคง คือครอบครัวครับไปมีครอบครัวที่ต่างถิ่นเลยเพราะว่าคุณวาสนาเนี่ยมันตกมา คือคนราศีมีนเนี่ยไปได้ดีต่างถิ่นในช่วงนี้เลยบอกเลยเพราะดาวมันไหลเข้าสู่ภพราศีกุมหมดเลยครับเออตั้งแต่ ดาวราหูข้ามมาด้านนี้ไม่เกี่ยวมฤตยูมันไปนานละไม่เกี่ยวดาวเกตก็ไม่เกี่ยวแต่มีดาวอาทิตย์จันทร์พุธเนี่ยพฤหัสเนี่ยไหลเข้าสู่ราศีกุมหมดเลยมันก็จะผ่านภพวินาศก่อนหมายถึงการสิ้นสุดคุณดูสัจธรรมแห่งความเป็นจริงนะครับ กรรมะคือการสร้างเกิดขึ้น ลาภคือผลที่ได้คือผลที่ได้รับ คือผลประโยชน์วินาศคือมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศตามที่มันเป็นกฎเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นไหมครับแล้วก็เกิดใหม่ มันไม่หายไปไหนนะครับมันไม่มีการสิ้นสุดไปเลยนะเหมือนกับคนเราอะเวียนว่ายตายเกิด เกิดชาตินี้ตายเสร็จก็เกิดชาติหน้านี่แหละตามพุทธศาสนาบอกนี่แหละคือปริศนาชีวิตของมนุษย์เราเห็นหรือยังครับเออเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้น ตั้งอยู่กระดุมพระหมายถึงการตั้งอยู่เพราะว่ามันหมายถึงอะไรการเก็บสะสมการได้มาการหามันก็คือการคือมีเงินเพื่อมาใช้นี่แหละก็คือการเป็นอยู่นะครับเพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ไปได้มีเงินก็ดำรงอยู่ได้ถูกไหมครับ ดับไปหมายถึงสาใช้มันต้องใช้ สังคมเนี้ย ถ้าไม่มีสังคมจะไม่ใช้เงิน ถูกไหมเพราะเราอยู่ตัวคนเดียวก็ได้เราทำอะไรก็ได้ ปลูกกินเองทำกินเองเพราะมันไม่ต้องไปแข่งขันกับใครไงแต่มีสหชาปุ๊บเห็นคนอื่นเขามีก็อยากมีบ้างเห็นคนอื่นเขารวยก็อยากรวยบ้างมันก็คือหมดไปก็คือใช้ไปกับสังคมเห็นสังคมโอ้ นาฬิกาออกใหม่แบรนด์เนมโอ้มันต้องมีโอ้รถออกใหม่ iPhone มามันต้องมีเนี่ยเห็นไหมสังคมคือตัวจ่ายออกไปเห็นไหมครับเนี่ยคือปริศนาธรรมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะตีปริศนาได้หรือเปล่าเนาะมันแฝงอยู่ในสิบสองราศีครับหลายคนอาจจะไม่รู้ครูบาอาจารย์ก็ไม่เคยสอนผมหรอกแต่ผมดูจากตรงนี้แหละนะครับจากการตกผลึกจากความสังเกตขี้สังเกตจุกจิกจู้จี้ <laughs> มันก็เลยทำให้รู้เยอะอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้แต่เราต้องมี based on พื้นฐานก่อนว่า เราเชื่อมั่นในพุทธศาสนาในเรื่องของคำสอนที่มาที่ไปอะไรแบบนี้ครับเราจะมองทุกอย่างเป็นสัจธรรมหมดเลยเราจะมองทุกอย่างลึกซึ้งได้หมดเลยครับเออผมมาถึงจุดนี้เพราะว่า ไปไปศึกษาเรื่องฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นตัวเปิดโลกทัศน์ผมมากถ้าเรียนแต่วิชาโหราศาสตร์ไทยก็ได้แค่ดวงดาวนั่นแหละครับมันไม่ลึกซึ้งอะไรเลยแต่ว่าการที่ผมลึกซึ้งตีความได้มากหรือเข้าใจในสัจธรรมได้มากการตีความเนี่ยไม่ผิดนะครับแต่มันต้องตีในกรอบนะเพราะว่าวิชาโหราศาสตร์จะมีกรอบของมันใช่ไหมครับเหมือนกับ ผลของเลขอะไรก็ได้ให้ได้เท่ากับสิบมันมีวิธีตั้งเยอะแยะมากมายที่จะได้เท่ากับสิบอย่างเช่นทำไงให้ได้เงินสิบบาทมันมีวิธีเยอะแยะใช่ไหมครับห้าคูณสองคือได้ห้า สองครั้งมันก็ได้สิบใช่ไหมครับหรือหนึ่ง สิบครั้งมันก็ได้สิบเหมือนกันเห็นไหมสอง ห้าครั้งมันก็ได้สิบเห็นไหมครับมันคือที่มาต่างกันเครื่องมือต่างกัน รูปแบบต่างกันแต่ผลมันก็คือเดียวกันเนี่ยแหละ การตีความก็คือทำยังไงก็ได้วิธีการยังไงก็ได้แต่คำตอบมันต้องได้เหมือนกันครับด้วยหลักเกณฑ์อันเดียวกันเนี่ยแหละเออก็คือการขยายความการตีความของผมนั่นเองเพราะว่าตัวเราเนี่ยมีประสบการณ์น้อยไม่ได้เป็นโหรสิบปีเหมือนคนอาวุโสที่เขาเคยเรียนมากันใช่ไหมครับเป็นแบบปรมาจารย์น่ะสิบปี ยี่สิบปีสามสิบปีอย่างเงี้ยเราสู้เขาไม่ได้นะครับแต่ว่าเราใช้การตีความเข้ามาช่วยเพราะ นักพยากรณ์ไม่มีไม่มีตาทิพย์ไม่สามารถรู้ได้จริงไม่จริงแต่เราแค่บอกว่ามีเกณฑ์เพราะว่า เนี่ยมันอยู่บนเหตุและผลนี้แหละครับอืมหลายคนก็บอกแม่นในข้างล่างเนี่ยก็เพราะว่าเราใช้หลักเกณฑ์ไม่ได้ใช้มั่วนะครับหลายคนว่าหมอดูคู่หมอหมอเดาไม่ได้เดาครับบอกเลยว่าไม่ได้เดาแต่ว่าแค่คาดการคาดเกณฑ์เพราะมันคือสถิติของผู้อื่นไม่ใช่สถิติของเราผมจะบอกเสมอหลังๆมาเนี่ยผมจะพูดเสมอว่า คุณไม่ต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเชื่อคนอื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไปดูช่องอื่นและไม่ต้องเชื่อตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะทุกอย่างมันเคลื่อน มันมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับเอาผมกับคนอื่นมารวมกันแล้วอันไหนมันพูดตรงกันแปลว่าอันนั้นใช่คุณก็เลือกเห็นไหมเอาตัวเองเข้าไปตัดสินอีกกลายเป็นว่าเออเราต้อง balance กันนะครับถ่วงสมดุลตาชั่งให้มันได้แล้วก็เลือกสิ่งนั้นอย่าอย่าลุ่มหลงไปในทางใดทางหนึ่งอย่าไปเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันอาจจะผิดพลาดได้เพราะมันไม่ใช่สถิติของคุณมันเป็นสถิติของคนอื่นใช่ไหมครับแล้วอย่าไปเชื่อคนอื่นมากเพราะเขาก็ไม่ได้มีเหตุผลเขาแค่บอกว่าทายดีทายร้ายแค่นั้นเองอะไรแบบนี้เนาะก็ต้องเออเอาของผมอย่าไป เขาได้ไปชั่งน้ำหนักด้วยเนาะอืมแล้วก็เอาตัวเองเข้าไปตัดสินด้วยว่ากรรมอยู่ที่คุณคุณต้องเป็นคนเลือกเองนักพยากรณ์ไม่มีสิทธิ์จะไปเลือกกรรมให้ใครนะครับเพราะคนนั้นต้องแบกรับด้วยถ้าเผื่อไปตัดสินให้เขานะครับทีนี้ ดาว พุธย้ายเข้าสู่เรือนตนุนะครับเป็นประ ดาวพุธมาจากเรือนปัตตนิปัตตนิเป็นประแปลว่าจะวิ่งเข้าหาตัวคุณ เขาจะยอมคุณเขาจะช่วยเหลือคุณเพราะว่า ดาว อาทิตย์เนี่ยมาจากอริอริมากลุ่มตัวครับแล้วตัวเองไปตกวินาศเนี่ยไม่ ไม่มีทางจะสามารถสู้ได้ ปัญหาจะทิ่มแทงคุณใหญ่เลยแหละเพราะได้ตำแหน่งอุจจาวิราชด้วยปัญหามีตำแหน่งครับ คือดาวอาทิตย์มันคือความโดดเด่น ทีนี้คือเรื่องจะวิ่งมาหานะพูดง่ายๆเนี่ยอริมาลงตัวเองแปลว่าปัญหาวิ่งเข้าหาตัว ซึ่งตัวเองไม่ได้เพิ่นทำนะครับไม่ใช่ตนุอริแต่อริมาตนุนะครับหมายถึงปัญหาวิ่งเข้าหาตัวเองตัวเราไม่ได้เป็นคนสร้างแต่คู่มาเป็นประด้วยก็หมายความว่าคู่อาจจะนำปัญหามาสู่ก็ได้หรือคู่จะเป็นคนช่วยเหลือคุณได้ หมายถึงประหมายถึงคุณต้องทำครึ่งนึงแล้วก็มีคนช่วยเหลือครึ่งนึงไม่ได้แปลว่าคุณต้อง หมายถึงอะไรแบบ ไม่ใช่ว่าตัวเราต้องไปพึ่งคู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืมในดวงดาวมันบอกว่าคุณต้องทำเองครึ่งหนึ่งด้วยเพราะมันเป็นปัญหาของคุณถูกไหมครับอะไรแบบเนี้ยตัวเองอาจจะทำผิดเองก็ได้เพราะวินาศไงตนุวินาศคือตัวเองทำให้เสียหายเองเออก็ได้มันก็เลยมีปัญหาเข้ามาไงตัวเอง อ่ามีอุปสรรควิ่งเข้ามาหาตัวแล้วตัวเองไปลงวินาศแปลว่ายอมแพ้ สิ้นสุดคือการว่ายอมแพ้หมายถึงว่าจบปัญหาก็ได้ด้วยตัวเอง นะครับแล้วมีคู่ช่วยนะครับอืมหรือมีหุ้นส่วนช่วยมี buddy ช่วยมีอะไรช่วยก็ว่าไปนะครับเพราะมีคนมา support อยู่อาทิตย์กับพุธเป็นคู่ช่วยเหลือกันนะครับเป็นคู่วิชาการหมายถึง การลงนามการเซ็นสัญญาแต่ถามว่าทำได้ไหมไม่ได้เพราะว่า มีปฏิหมายถึงการมีผูกพันสัญญานะครับทำได้แต่มีอริมาด้วยก็หมายถึงว่ามีปัญหานะครับแต่ถ้าเรามีปัญหาแล้วมีหุ้นส่วนเนี่ยหุ้นส่วนช่วยได้แต่อย่าลืมว่า มันก็จะต้องแตกคอกันในภายหลังเพราะว่ามันเป็นลงวินาศอืมวาสนาเป็นลงวินาศคือหมายถึงว่าเราอ่านช็อตนี้นะครับ อันนี้วิ่งเข้ามาปุ๊บอันนี้วิ่งเข้ามาปุ๊บตัวเรารองรับไว้ใช่ไหมแล้วไปตกวินาศหมายถึงสิ้นสุดเนี่ยครับดังนั้นเนี่ยมีหุ้นส่วนก็ไม่ไปไปไม่รอดครับสุดท้ายก็ลงวินาศเหมือนเดิมจบสิ้นหุ้นส่วนแตกอะไรประมาณนี้นะครับเพราะตัวเองยังวาสนาไม่เข้มแข็งต้องรอแปดเมษายนเป็นเกษตรเนี่ยอันนี้โอเคปังนะครับดีมาก ทีนี้ คอนเซ็ปต์ประมาณนี้พอเข้าใจนะนะครับทีนี้เรามาดูตัวดาวราหูดวงสุดท้ายนะครับ ที่จะพูดถึงลืมบอกไปว่าอาทิตย์เนี่ยอริเนี่ยมันมาทิ่มแทงวันที่สิบห้ามีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ถึงกลางเดือนหน้าส่วนดาวราหูย้ายจากราศีพฤษภศาสชะเพื่อนฝูง คนในสังคมเนี่ยนะครับจบไปละไปเรื่องการเงินบ้าง มาจากเดือนวินาศวินาศหมายถึงการละทิ้งละวางกันต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเบื้องหลังออนไลน์ไปลงการเงินแปลว่าวินาศกระดุมพระหมายถึงหาเงินได้จากวิธีการลับๆหาวิธีทางอ้อมทางตรงไม่ได้ทางตรงไม่มีทางได้เงินนะครับ วินาศหมายถึงต่างถิ่นไปต่างถิ่นเนี่ยมันตกต่างถิ่นอยู่แล้วไปต่างถิ่นก็ได้เงินได้ทองเห็นไหมครับอยู่กิน มีคู่มี ครอบครัวมีความมั่นคงอยู่ต่างถิ่นเงินก็มาสิทีเนี้ยเห็นไหมครับก็คือหมายถึงว่าอาตกต่างถิ่นหมดเลยจบนะครับ ลาภะเป็นเกษตรอยู่แล้วก็รออยู่แล้วแต่มีอีกวิธีหนึ่งนะครับคือ อ ออนไลน์ มีพันธมิตร มีความมั่นคงจากการ มีคู่ support เบื้องหลังนะครับแล้วเกิดความ มั่นคงขึ้นนะครับประมาณนี้ก็ได้หรือเราอยากไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรคู่ออกเงินให้เราอะลงมือทำคือหมายถึงว่าอยู่เบื้องหลังอะครับเป็นเป็นเลขาเป็นนักจัดการเป็นนักบริหารอย่างเงี้ยก็ได้ครับแล้วก็เกิดความมั่นคงเห็นไหมครับก็สร้างความมั่นคงได้อะไรแนวนี้เออคือจะได้มั่นคงจากคู่ช่วยเหลือ support นะครับไม่ใช่จากตัวเองนะอย่าลืมว่า คนวาสนาลงราศีมีนปุ๊บเนี่ยจะได้คู่กับความมั่นคงมาพร้อมกันแปลว่าถ้าคุณมั่นคงคุณจะได้คู่ถ้าคุณได้คู่คุณจะได้ความมั่นคงแล้วแต่เลือกเอามันจะมีอย่างนี้นะครับประมาณนี้หรือบางคนได้คู่แล้วก็ได้ความมั่นคงมาพร้อมกันเลยก็มีนะครับเออก็หมายถึงได้คู่รวยคู่มีฐานะก็ยกระดับฐานะขึ้นไปเลยนะครับก็ง่ายนะครับเออแต่ใครจะโชคดีแบบนั้นหรือเปล่านะครับบางทีมันต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนแล้วมันถึงมาอีกอย่างหนึ่งตามมาแต่มัน based on เลยคือต้องวินาศหมายถึงต้องละทิ้งละวางต้องเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเก่าก่อนถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงไม่มีทางจะได้สิ่งดีๆเลยนะครับเพราะวาสนาไปตกวินาศเนาะต้องเข้าใจก่อนว่าดาววาสนากำลังจะไปเป็นเกษตรเนี่ยหมายถึงมันได้จากคู่กับความมั่นคงอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนแล้วคุณถึงจะ มีวาสนาขึ้นมานะครับจากการเลือกการกระทำการตัดสินใจสิ่งนั้นนั่นเองก็คือกรรมะเป็นภพปัจจุบัน สำคัญมากนะครับเออก็จะทำให้เกิดเงินเกิดทองได้ในที่สุดนะครับประมาณนี้เนาะยังไงก็ไปถูกทางทำให้ถูกทางครับแล้วทุกอย่างก็จะสมบูรณ์และก็ดีขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ